สวัสดีครับวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ท่านลูกค้านะครับได้เอารถคันที่สามนะครับเข้ามาทำการติดหน้าจอ Android นะครับมิชิก้านะครับตัว M หก นะครับตัว Ram หก ROM หกสิบสี่นะครับแล้วก็ติดจอกลางมิชิก้าสิบสามนิ้วนะครับ ใส่กล้องถอย เอ เอช ดี นะครับแล้วก็กล้องบันทึกเหตุการณ์ลงที่หน้าจอสำหรับ Hyundai H หนึ่ง คันสวยคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหัวหน้าช่างโอมช่างเฟรมทำการติดตั้งแล้วก็ทำการรีวิวกันนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับร้านถาวรออโต้ชอปนะครับวันนี้เราอยู่กับรถ Hyundai H หนึ่ง นะครับถ้าลูกค้าได้ทำการเข้ามาติด หน้าจอมิชิก้าตรงรุ่นนะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่น M หก นะครับ Ram หก ROM หกสิบสี่ นะครับ ที่ก็ยังให้ภาพคมชัดมากๆนะครับนอกจากนั้นก็รองรับซิมการ์ดนะครับลูกค้าสามารถนำซิมการ์ดมาใส่ได้นะครับ กล้องถอยหลังนะครับก็เป็นระบบ เอ เอช ดี นะครับที่ให้มุมมองกว้างมากๆนะครับ เรามาดูไฟล์ภาพ โฟร์ เค นะครับ ตัวนี้ก็ให้ ภาพละเอียดสูงนะครับ ภาพสวยงามนะครับ control พวงมาลัย multifunction นะครับสามารถ control สั่งงานใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าลงหน้าจอนะครับสามารถเล่นย้อนหลัง format card ผ่านหน้าจอ Android ของเราได้เลยนะครับก็ให้ภาพคมชัดมากๆนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับก็จะมีทีวีออนไลน์ Google Map Netflix Spotify YouTube JOOX เป็นหลักให้นะครับลูกค้าต้องการโหลดแอปเพิ่มเติมนะครับก็สามารถโหลดได้ที่ Play Store เลยนะครับ สำหรับทีวีออนไลน์ทีวีทีวีทีวีดิจิตอลนะครับก็ สามารถเลือกช่องรายการด้านข้างนี้ได้นะครับ อ่านี่จะเป็น YouTube นะครับ อ่า YouTube ก็ใช้งานปกติอยู่แล้วนะครับอ่านอกจากนั้นตัวนี้ก็ยังรองรับการแบ่งสองหน้าจอนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าสำหรับ M หก นะครับก็แบ่งสองหน้าจอได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวต้นอ่าสำหรับฮุนไดคันนี้นะครับก็ได้ติดหน้าจอมิชิก้าเป็นจอเพดานนะครับด้านหลังด้วยนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ อ่านี่เป็นจอเพดานนะครับก็สวยงามนะครับเป็นขนาด สิบสาม นิ้วนะครับก็เหมาะกับรถฮุนไดมากๆนะครับ โอเคสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับติดต่อได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับวันนี้สวัสดีครับ
และแล้ว Hyundai H หนึ่ง ที่ติดหน้าจอ Android MICHIGA M หก นะครับ Ram หก ROM หกสิบสี่ ก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดจอกลาง สิบสาม นิ้วของ Michiga นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดใจเม้นแชร์นะครับบันทึกเป็นรายการโปรดเพื่อย้อนกลับมาดูใหม่ แล้วเรากลับมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ